เป็นช่างทำเครื่องเงินที่บ้านของเมฆบางวันที่นี่ อยู่มาตั้งแต่สมัยปู่ก่อนแล้วก็มาถึงป้อ ป้อแล้วก็มาถึงลูกสามเจ้นคนละ อู้เป็นรวมกันมากจะเป็นร้อยร้อยปีมาละ ไฮไลท์นึงก็คือลวดลาย ลายส่วนมากก็เป็นลายแส้ลายดอกหมากลายรามเกียรติ์ลายชนบทอย่างเงี้ยลูกค้าเปิ้นมาซื้อเปิ้นก็มาดูบนบ้านอ่าแล้วเปิ้นอยากได้อย่างเปิ้นก็สั่งเปิ้นก็ทำ
ก็มีวัสดุอุปกรณ์มีวิธีหรือขั้นตอนเป็นจะใดพ่องเจ้า
อ๋อ ตอนแรกก็มีอ่าเงินอ่าเม็ดเงินเอามาหลอมในเบ้า หลอมในเบ้าเสร็จแล้วก็ต้องให้ช่างมาตี
คิดว่าในอนาคตการทำเครื่องเงินจะเป็นจะใดต่อไปเจ้า
คือคนรุ่นใหม่มันบ่ฝึกกับลูก มันก็ก้อยหายไปหายไปกับน้อยกับน้อยอ่ะอย่างบัดเดียวอย่างวัวลายเฮานี่แต่ละร้านก็บ่ค่อยมีช่างอะไรอ่ะมันก็แหมน้อยมันก็มีน้อยลงเหลือน้อยลงเนี่ย
อยากฝากอะไรถึงผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการทำเครื่องเงินก็เจ้า
คือหนึ่งมันเป็นงานฝีมือเป็นงานละเอียดที่การทำเครื่องเงินนะฝีมือแล้วต้องมีความอดทนโดยอ่าต้องสู้กับมันเนี่ยแบบว่าของทุกสิ่งอย่างถ้ามาทำยากเราก็ก้อยทำมีความมานะมุ่งมั่นทำให้จนลูกค้าพอใจ